ทดสอบไฟหลังซ่อมนะไฟหรี่ฮะ
สวัสดีครับ
หรี่นะฮะติดครบฮะ
เบรกครับ
เบรกเรียบร้อยฮะ ไฟเลี้ยวติดไหมเอ่ย
มีต้องจี้นะครับ
ไม่เป็นไรที่เลย
นี่นะครับ
เลี้ยวโอเคครับ
เดี๋ยวติดครับ ถอย ต้องดูว่าขั้วสลับหรือเปล่า ถอยติดครับ
ถอยติดนะโอเค
ครับติดครบครับ
โอเค เรียบร้อยพร้อมส่งกลับ